สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Music JC วันนี้มาทำหมกหน่อไม้แซ่บๆกันค่ะ วัตถุดิบหน่อไม้ต้มสุกขูดเป็นเส้น ต้นหอม ตะไคร้ พริก หัวหอมแดง หมูสามชั้น ใบแมงลัก หัวกะทิ น้ำใบย่านาง เครื่องปรุงมีซุปไก่ก้อน น้ำปลาร้า น้ำปลา แป้งข้าวเหนียว ขั้นตอนแรกนำตะไคร้หั่นแว่นมาตำพอหยาบ จากนั้นใส่พริกตำเสร็จตามด้วยหัวหอมแดง ตำทุกอย่างให้เข้ากัน เตรียมตั้งกระทะ ใส่หน่อไม้ แล้วตามด้วยเครื่องที่ตำไว้ น้ำใบย่านาง หัวกะทิ หมูสามชั้น คลุกเคล้าให้เข้ากัน ปล่อยให้เดือดหมูใกล้สุก ปรุงรส น้ำปลาร้า 2 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ ซุปไก่ก้อน 1 ก้อน และตามด้วยแป้งข้าวเหนียว คนทุกอย่างให้เข้ากัน สุกได้ที่ใส่ต้นหอม ใบแมงลัก คนอีกรอบ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ น่ารับประทานมากๆเลย ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชม จะมีเมนูไหนอีกอย่าลืมติดตามกันนะ